ลุงแดงนะครับขอเรียกลุงแดงนะครับนะ
ครับ
<laughs>
ยินดีฮะยินดีอบอุ่นฮะ
ท่านก็เป็นรองผู้อำนวยการนะครับนะฝ่ายบริหารโรงพยาบาลลำปางนะครับนะก็ท่านก็ให้เกียรติเรานะครับนะในรายการเราให้เกียรติรายการเรานะครับมาร่วมกันนะพูดคุยนะครับนะว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับนะเรา
อืม
จะต้องปฏิบัติตนอย่างไรให้มีความสุขนะเราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข
วันนี้หลายคนคิดว่าเวลาเราป่วยเนี่ยเราไปหาหมอหมอบอกยังไงเราเชื่อหมด แต่เราลืมไปว่าหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเอง
เชื่อหมด ตัวเราอา
ใช่ และยาที่ดีที่สุดก็คือ ธรรมโอสถ นะครับธรรมโอสถนี่ไม่ต้องไปหาในวัดนะครับไม่ใช่ธรรมโอสถเนี่ยก็คือแค่ละชั่วทำดีทำใจโอให้เบิกบานรักษาได้ทุกโรคนะฮะเพราะฉะนั้นลุงแดงก็เลยอยากจะบอกว่า
อืม
วันนี้แม้แต่โควิดจะมาลุงแดงก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ไม่ได้สอนทุกท่านนะครับแต่จะเล่าว่าลุงแดงสอนตัวเองอย่างไรแล้วทำให้ลุงแดงมีความสุขทุกวันนี้โดยเอาสาระที่พูดในนี้สกัดออกมาว่าวันนี้ ทุกคนเกิดมาบนโลก 7,000 ล้านคนไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรหรือเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้บอกเขาไม่นับถือศาสนาอะไรแล้วเพราะโอ้ย เขาเป็นคนดีแต่เห็นพระทะเลาะกันบ้างเห็นศาสนาคนในศาสนาฆ่ากันบ้างเขาเลยรู้สึกเขาเริ่มเสื่อมไง
ค่ะ
แต่ลุงแดงกำลังบอกว่าวันนี้ลุงแดงมีความเชื่อว่าศาสตร์ทุกศาสตร์บนโลกใบนี้อยู่ภายใต้พุทธศาสตร์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมืองไทยของเราเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลก แต่คนไทยเป็นพุทธส่วนใหญ่ตอนนี้กำลังสร้างความแตกแยกกัน เพราะฉะนั้นโควิดเนี่ยมันมาเกิดจากความเกลียดชังนะครับความเกลียดชังเนี่ยมันทำให้เกิดโควิด
อ๋อ
และที่สำคัญก็คือธรรมชาติเนี่ยเขาถูกมนุษย์ทำร้ายมานานต่อนานเขาเตือนมาแล้วตั้งแต่โรคหาโรคอะไรสารพัดแล้วจนสึนามิจนอะไร สารพัดโรคแต่เราก็ไม่หยุดที่จะทำร้ายเขาไง
ครับ ครับ
วันนี้เขาก็เลยมาเตือนหนักๆว่าเอาอีกนะจะเตือนหนักอีกแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าเราจะอยู่อย่างไรให้มีความสุขในยุคโควิดขอให้ตั้งสติให้ดีว่าลุงแดงจะบอกเคล็ดลับให้5ข้อต่อไปนี้เป็นยาครอบจักรวาลรักษาได้ทุก
อืม ครับ
ว่า
โรค
ครับ
อันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
พี่ออยพี่โต๊ดต้องมีสติ เห็นไหม
อืมครับ
สติมาอันที่สองเกิดทันทีคืออะไรครับ
ปัญญา
ปัญญาเกิด
หนึ่งสติสองปัญญา
มาปัญญาเกิดครับ
พอสติมาปัญญาก็เกิดแต่ที่ผ่านมาเราขาดสติ พอขาดสติปุ๊บปัญหาเกิดตามมาทันที
ครับ ครับผม
ทุกปัญหานี้แหละทำให้เราป่วยและโดยเฉพาะคนที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไงครับขาดสติโอ้ยวิตกกังวลวันนี้กูจะฉีดเข็มไหนดีไอ้จะฉีดยี่ห้อไหนดีจิตตกแล้ว โรคประส
ครับครับ
ร้องไห้
าทจะกินเอา
ครับ
เผลอๆ
จริง
ครับ
จะตายเพราะก่อนจะไปฉีดโควิดด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะฉะนั้นต้องใช้สติ
ไม่ฉีด จริงไม่ฉีดไม่ได้เนาะ
โอเคนะพอมีสติปุ๊บจะเกิดปัญญา
ครับ ครับ
ค่ะ
และอันที่สามขอให้ศรัทธาคำสอนของศาสนาที่เราเคารพนับถือ
ครับ
นะครับคนคริสต์คนมุสลิมลุงแดงไม่ห่วงเพราะเขาศรัทธาคำสอนพระเจ้าเขาเกินร้อย แต่ลุงแดงห่วงชาวพุทธนี่แหละเป็นพุทธแต่ในบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นขอ 10% พอชาวพุทธนะครับขอให้ศรัทธาคำสอนในพระไตรปิฎกแค่
ครับ ครับ ครับ
10%
ครับ
อันที่สี่ ขอให้ทำกุศลกรรมสติปัญญาศรัทธา 10% และทำกุศลกรรม
สร้างกุศลครับ อืม
กุศลกรรมก็คือให้นึกถึงกระดาษ A4 ที่มีน้ำหมึกหยดอยู่หนึ่งหยด
ครับ
สีดำเนี่ยเป็นไงครับ หยดอยู่ในกระดาษ A4 สีขาวเราจะมองทันทีว่าเราเห็นแต่จุดสีดำจุดสีดำเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่คือถ้าเราเห็นจุดสีดำตรงนี้มันก็คือในดีมีเลวในเลวมีดีสีดำคือความไม่ดีสีขาวคือความดีส่วนใหญ่เราจะพูดแต่ความไม่ดีไม่ดีไม่ดีเห็นไหมทุกวันทุกวันนี่แหละครับเราคิดไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นสารแห่งความทุกข์มันก็หลั่งแล้วเราก็ป่วยแต่วันนี้อันนี้สีดำนี่คืออกุศลกรรมแต่ถ้าสีขาวคือ
อืม
อืม
เป็นไงครับกุศลกรรมไง
กุศลกรรม ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องพูดกุศลกรรมก็คือพูดพื้นที่สีขาวให้เยอะๆนะครับจากที่เราพูดแต่สีดำสีดำสีดำเราพูดสีขาวกันเยอะๆนี่แหละครับข้อที่4สติปัญญาศรัทธากุศลกรรมและอันที่
ครับ ครับ ครับ
5เดินทางสายกลางเดินทางสายกลาง
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย 7,000 ล้านคนบนโลกใบนี้เรามีตาหูจมูกลิ้นกายรับรู้ข้อมูลข่าวสารสถานการณ์ต่างๆแล้วเอาไปปรุงแต่งที่ใจ
อื
อืม
ม
แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นมันเป็นเช่นนั้นเสมออย่าปรุงแต่ง ให้เชื่อเรื่องกฎ
ครับ
ใช่ค่ะ
กรรมนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันคือผลของกรรมในอดีต
ครับ
อืม
เราคิดดีร่างเราใจเรามันสั่งกายป่วยเราคิดดีปุ๊บร่างกายก็ให้รางวัลคนคิดดีด้วยการหลั่งเอนโดรฟินสารแห่งความสุขหน้าตาคนอายุ 60 ก็ผ่องใสแบบนี้เห็นไหม
ครับ อาใช่ครับครับ ครับอืม
ใช่
ครับ
แต่ว่าถ้าเราคิดลบเป็นไงครับร่างกายก็ลงโทษคนคิดลบโดยการหลั่งสารแห่งความทุกข์ก็คืออะดรีนาลีนออกมานี่แหละครับ
นะ
อืม
คือสาเหตุการเจ็บป่วย
ใช่
เพราะฉะนั้น
อืม
พระพุทธองค์ถึงบอกว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นต้องดีเสมอและ
ครับ
อย่าไปปรุงแต่ง เพราะมันเป็นเช่นนั้นเองแต่ถ้าอดการปรุงแต่งไม่ได้ให้ปรุงแต่งเป็นบวกก็คือให้คิดบวก แต่ที่ผ่านมาเราปรุงแต่งเป็นลบไงเพราะฉะนั้นเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจรับรู้ข่าวสารสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมาปรุงแต่งที่ใจ
ครับ อืม
ต่อไปนี้ถ้าจะปรุงแต่งอย่าปรุงแต่งให้
ครับ
ให้เป็นบวก
เป็นลบให้ปรุงแต่งเป็นบวกเสีย
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
วันนี้5ข้อต่อไปนี้เนี่ยลุงแดงก็เลยบอกว่าวันนี้ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครเกิดมาจากไหนเกิดมาเพื่ออะไรตายแล้วไปไหนเราจะไม่ติดโควิดแล้วเราไม่ต้องไปกลัวโควิด แต่วันนี้ลุงแดงถามพี่อ้อยกับพี่โต๊ดรู้หรือยังว่าตัวเองเป็นใครเกิดมาจากไหนเกิดมาเพื่ออะไรตายแล้วไปไหน
อืม